ມີແຕ່ເຈົ້າເດີ my shorty.
เฮ็ดนมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องส่ำนี้ก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มี เนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการหีใหญ่ส่ำหมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลี
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปาย มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยนะกับช่อง สาวม่วน ชวนยิ้ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมา reaction เพลงนะพี่น้องเนาะ มา reaction เพลงของช่องพิมบ้าฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า เฮ็ดนุ่มสาบ่ต้องเฮ็ดนา แก่กันหลายบาทดีก็เพลงผู้หญิง ไปรับชมฟังเลยเนาะตามมาเลย ว้าว เฮ็ดนุ่มสาบ่ต้องเฮ็ดนะ
เฮ็ดนมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องส่ำนี้ก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มี เนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการหีใหญ่ส่ำหมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลี ต่อไปนี้ให้เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้ายพี่นาบ่ติที่น้องนั้นว่าอ้ายนิสัยบ่ดีมาเว้าให้อ้ายแบบนี้ บ่เป็นหยังดอกอ้ายก็เป็นผู้บ่าวไทบ้านน้องอย่ารำคาญมาฮักกับอ้ายโลดนะ ขอโทษที่อ้ายบูลลีเรื่องนมบ่มีคำเว้าแบบนี้มันบ่เหมาะสม
อ่าฮะคำเว้าแบบนี้มันอาจบ่เหมาะสมข้อยเว้าความจริงแล้วบ่ได้เจาะจงเนินหิเนินภูและเนินนมคนข้อยฮักจริงเด้อบ่ได้มาจอบหลอมผู้บ่าวไทบ้านคนนี้นะมักดูดดูดนมดูดยาและดูดจนตับปูดให้คนยังเสจะบ่ต้องหน้าบูดเพราะข้อยฮักเดียวจำให้มาปักหมด
น้องบ่แม่นจอแบนแต่น้องคนนี้แม่นแฟน แฟนคือเจ้าคนนี้ฮักดีๆคือเฮาคู่กัน
แมนแมนแมน
เรื่องนมมันบ่สำคัญ ความผูกพันคือฮักนิรันดร์สัญญาว่าต่อจากนี้น้องคนนี้คือ number one นมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องส่ำนี้ก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มี เนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการหีใหญ่ส่ำหมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลี ต่อไปนี้ให้เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้ายพี่นาบ่ติที่น้องนั้นว่าอ้ายนิสัยบ่ดีมาเว้าให้อ้ายแบบนี้ บ่เป็นหยังดอกอีหลา
อ่าถึงเจ้าจะเว้าให้ข้อยก็บ่ยอมเข็ดเจ้าได้จนฮู้ไหมแต่ข้อยก็ยอมเจ็บย้อนฮักคำเดียวข้อยยอมให้เจ้าเตะเจ้าเศร้าเฮ็ดหน้าบ่ต้องให้เปื้อนเล็บทนได้ทุกอย่างถ้ามันน่ะแม่นเจ้าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่บ่สนให้เจ้าเว้าเดี๋ยวเขาจัดการเอาปืนมาแม่นเป่าเขียนติดฝ้าเฮือนว่าข้อยน่ะฮักเจ้าดังบ่คมแถมนมก็บ่มีหน้าตาบ่เกาหลีแต่ข้อยก็เข้าใจพ่อแม่เจ้าอาจจะเบิ่งข้อยบ่ดีแต่ใจข้อยอยากมีเจ้าตลอดไปหมดไปแล้วเวรกรรมที่เจ้าใส่ข้อยเลยจดไว้ในไดอารี่บ่ต้องน้อยใจข้อยบ่มีคนใหม่ข้อยน่ะมีแต่เจ้าเด้อ my shorty
เฮ็ดนมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องสำนีก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มี เนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการหีใหญ่ส่ำหมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลี ต่อไปนี้ให้เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้ายพี่นาบ่ติที่น้องนั้นว่าอ้ายนิสัยบ่ดีมาเว้าให้อ้ายแบบนี้ บ่เป็นหยังดอกอีหลา
บ่เป็นหยังดอกอีหล่าว่าซะ เฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนา จบลงไปนะพี่น้องกับผลงานเพลงเฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนานะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคยไปเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฉะนั้นคลิปนี้สาวม่วนชวนยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนบ๊ายบาย.